หอมเขียว จะปลูกแวดห้างเนี่ย กำลังขุดหลุมอยู่ มาเพื่อนกินกาแฟกัน เขาจะถ่ายภาพนิ่งเด้อเขาถ่ายรูปตาก็บ่ได้ถ่ายรูปเฮาอะ ทุเรียนแกเพื่อน อาหารกับทุเรียน ทุเรียนแกหลายอยู่ปลูกแวดห้างนี่น่ะ ปลูกไว้บนผุนก็มี ตา หมวกก็บ่ใส่ วันนี้ดีหน่อยนึงเพื่อนฝนบ่ตกอากาศดีดีขะใดอากาศแห้งๆวันนี้ กินกาแฟกันเพื่อน แกจะไปตัดหญ้าเนาะ เดี๋ยวเรากินกาแฟแล้วถ่ายรูปแล้ว เราจะไปทำกับข้าวกันเด้อเพื่อนเราบ่ฮู้อิหยังกินเตี่ยคิดบ่ออกเด้อเพื่อนเฮ้ย ยายก็บอกให้แกงหัวปีไปให้กินห้องแต่เราทำกับข้าวเนี่ย เราไปส่งให้ยายทุกวันนะเพื่อน ตอนเที่ยงน่ะ บ่ใช่ว่าเราทำกับข้าวกินคนเดียวนะเพื่อนเราทำมาเรา จะเอาข้าวไปให้ยายทุกวันน่ะ ให้ยายเข็มน่ะ